สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ตรงเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ทำโฉมใหม่สวยงามมากๆนะ นี่โอ้โหห้างสไตล์สีแดงๆเลย นะครับ เปลี่ยนจากเมื่อก่อนที่เป็นรูปอะไรนะดอกไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมเปลี่ยนแบบโดยสิ้นเชิงเลย นะครับ ก็ ตรงนี้ครับมี เข้าอยู่สามอันก็คือทางเข้าเดอะมอลล์ แล้วก็โลตัสแล้วก็เอ็นมาร์คนะครับเอ็นมาร์คพลาซ่าน้อมจิต นะ เนี่ยครับเข้าเดินไปทางนี้ครับ เข้าเอ็นมาร์คได้ นะห้างเอ็นมาร์คนะมีสายยี่สิบเจ็ดรอคุณอยู่ นะครับผม และนี่ครับตั้งเดินเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็ M Sky Park แล้วก็เดอะมอลล์ นะครับ สามารถ ไปต่อ ที่โลตัสได้ นะครับเขาเรียกว่าสกายวอล์กของบางกะปิเสร็จแล้ว นะครับผมเชื่อม สามห้างแล้วก็รถไฟฟ้าไว้ด้วยกัน นะครับ นี่ครับทางเข้าแล้วนี่ครับสถานีบางกะปิรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง นะครับผมรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะก็คือเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะลำบากหน่อยเพราะว่าเอ่อยังลงไม่ได้ นะครับเพราะว่าอย่างตรงนั้นยังทำไม่เสร็จ นะครับแต่ตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผม นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะเมื่อกี้อาจจะยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะแม่บ้านมายืนตรงนี้พอดี นะครับ ใช่ จริงๆไปได้หมดแหละจะเอาทางช่องนี้ก็ได้เอาทางช่องนั้นก็ได้นะครับได้สองช่อง แต่เราพามาเดินดูทาง เขาเรียกว่าอะไร เอาแบบคนเดินนะครับเผื่อแบบจะได้ อ่า มีทางไปอะไรวันนี้รู้ว่าไปโลตัสจะสามารถเดินมาทางไหนได้ไปเดอะมอลล์มาทางไหนได้ จากเอ็นมาร์ค พลาซ่ามาทางไหนได้นะครับที่จะมา รถไฟฟ้าสายสีเหลือง นะครับ ตอนคือมันจะมีช่องทางอยู่อะเอาง่ายๆเพราะเมื่อก่อนยังไม่เสร็จ นะครับแต่ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว นะครับคุณผู้ชม ก็สามารถเดินมาขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยโดยไม่ต้อง ข้ามมาตรงพื้นข้างล่างซึ่งก็อาจจะเสี่ยง รถ ต้องใช้รถใช้ถนนหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าจะเป็นใครมาจากไหน นะครับขับออกมาแต่ตอนนี้ครับ คุณสามารถมารถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้แล้วแต่เฉพาะช่วงเวลาตีห้าถึงสามทุ่มครึ่งเท่านั้น นะครับผมถ้า เลยออกไปจากนี้แล้วบอกเลยว่า อ่าไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วตรงนั้นไปที่เดินมาเมื่อสักครู่นี้ก็ต่อไปยังสำนักงานเขตบางกะปิได้นะครับ ใช่ครับก็คือเดินช่องนี้ใช่ไหมครับ นะครับเดินช่องนี้ครับคุณผู้ชม อ่า นะครับต่อไปยาวๆเลย นะครับเห็นแมคโครใช่ไหมอ่านั่นแหละ นะครับต่อไปยาวๆเลย นะ ทางเดินเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าแต่ต้องระวังศีรษะด้วยนะครับเพราะว่าอ่าค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้ว่าสูงมากนักถ้าแบบสูงสูงแบบเสาโทรเลขหรือว่าสองเมตรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องก้มๆหน่อย นะครับผม นะ เนี่ยครับคุณผู้ชมก็สามารถต่อไปยัง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ นะครับอันนี้ก็ แยกแฮปปี้แลนด์ นะครับ ตรงที่เคยเป็นอดีตสวนสนุก นะของสมัยก่อนเลยนะครับมันมีสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ถูกไหม นี่ครับเนี่ยครับต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้าได้นะครับนี่คือคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับจะขอตัวเข้าเดอะมอลล์บางกะปิก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ